คลิปนี้จะอธิบายถ้าเราอยากเริ่มต้นเป็น Day Trader เราจะเริ่มต้นยังไงภายใน สามสิบ วันนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์แรกไปถึงสัปดาห์ที่ สี่ เราจะเตรียมพร้อมกันยังไง เราจะมีขั้นตอนแบบไหนมั่ง เข้าไปดูด้วยกันเลยนะครับ สัปดาห์แรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นอะไรเนาะในสัปดาห์แรก เราจะต้องเปิดพอร์ต demo ก่อน มือใหม่ผมแนะนำให้ใช้ TradingView สำหรับการวิเคราะห์ Backtest แล้วก็ใช้พอร์ต เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เป็นตัวช่วยสำหรับการเปิดออเดอร์นะครับ ตอนแรกเปิด demo ไว้ก่อน สมัคร demo ไว้แล้วก็เตรียมพร้อม สิ่งสำคัญที่เราควรจะรู้ไว้ตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าแพลตฟอร์มนั้นมันฟังก์ชันยังไง การเปิดออเดอร์ของเขา การปิดออเดอร์ การเลื่อน stop loss การเลื่อน take profit ของเรา ปิดเปิดยังไงนะครับ นี่คือข้อแรกเลยที่เราควรจะรู้ไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรียนรู้การใช้ risk management ให้ดี แล้วก็เตรียมตัวการเรียนรู้ถึงเรื่องกับ mindset แล้วก็ตามหา strategy ตามหาเทคนิค กลยุทธ์ที่สามารถทำเงินได้จริง ตอนแรกเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานการอ่านชาร์ต พื้นฐานการทำเทคนิค analysis นี้มันทำกันยังไง สัปดาห์แรกเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ เราแค่เรียนรู้เฉยๆว่าแพลตฟอร์มเขาฟังก์ชันยังไงนะครับ เรียนรู้ว่าการเปิดออเดอร์ยังไง เรียนรู้ว่าตลาดมันวิ่งแบบไหน ตอนเราเข้าใจแล้วว่าทองคำมันเดินยังไงนะครับยูโร ยู เอสดอลลาร์กับ ยู เจ มันวิ่งกันแบบไหนนะครับ ให้เราเลือกด้วยครับว่าเราจะเลือกใช้เทคนิคไหนนะครับ มันมีเทคนิคหลากหลายเทคนิคเลยครับที่เราสามารถเทรดได้ เราสามารถเทรดได้กับ volume เราสามารถเทรดได้กับแนวรับแนวต้าน เราสามารถเทรดได้กับเทรนด์ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้สัปดาห์แรกเป็นการทดสอบก่อน ทดสอบระบบก่อน เรียนรู้การอ่านเทรนด์ เรียนรู้การอ่านกราฟ price action สัปดาห์ที่ สอง จะเป็นการเรียนรู้ strategy ว่า scalping มันแปลว่าอะไร การเทรด day trading การเทรด swing trade มันเทรดกันยังไงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้แป๊บหนึ่งนะว่าการเทรด scalping เป็นการเทรดระบบแบบสั้นๆ การเทรด day trader เป็นการวางออเดอร์ สองถึงสาม ชั่วโมง เป็นการปิดรายวัน แล้วการ swing trade เป็นการวางออเดอร์ไว้ระยะยาว เช่นสัปดาห์เป็นเดือนขึ้นไปนะครับ ทีนี้แล้วแต่ว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันเป็นแบบไหนใช่ไหม เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเทรดแบบ scalping ถ้าเรามีเวลาไม่ค่อยเยอะ ถ้าใครมีเวลาทั้งวันก็สามารถเทรด day trader ได้ แล้วใครที่มีเวลาน้อยที่ทำงานประจำอยู่ ก็อาจจะต้องใช้ระบบ swing trade เพื่อจะเทรดข้ามวันไปข้ามสัปดาห์ไป เพื่อจะได้เปิดออเดอร์ไม่เยอะ เทคนิคที่ผมแนะนำมากๆเลยเนี่ยสำหรับมือใหม่ครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือการอ่านกราฟแนวรับแนวต้านให้เป็นก่อน พอเราเทรดได้แล้วว่าแนวรับแนวต้านมันอยู่จุดไหน Major Resistance มันอยู่ตรงไหน Major Support อยู่ที่ไหนนะครับ เราเข้าไปในระบบเรียนรู้การตามหา Key Level ทีนี้ Key Level จะเป็น โซนที่สามเอ่อเป็นโซนที่ราคาผ่านไปผ่านมาบ่อยๆนะครับ นั่นแหละครับ เป็นโซนตัดสินเลยว่าราคาจะขึ้นหรือว่าราคาจะลงหรือว่าราคาจะเบรกนั่นเอง step ที่ต่อไปสำหรับสัปดาห์ที่ สอง เรียนรู้การอ่าน demand supply สามารถไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เราเข้าใจแล้วว่า demand supply มันอ่านยังไงนะครับ มันจะช่วยให้เราใช้สำหรับการ take profit ได้ในอนาคต ต่อไปคือการอ่าน price action ใครที่เทรดแล้วอ่าน price action ไม่ได้นะ ผมคิดว่าคุณกำลังเสียเปรียบตลาดมากเลยครับ คุณไม่มีจุด confirm ที่จะเปิดออเดอร์ได้ตอนที่เทรนด์มันกำลังวิ่ง หรือว่าตอนที่ key level ตอนที่กราฟมันกำลังพร้อม ถ้าเราไม่มีความรู้ price action ในนั้นเลย เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะเปิดออเดอร์ยังไง เราไม่มีจุด confirmation นั่นเอง price action เป็นอะไรที่นักเทรดมือใหม่จะต้องเรียนไว้ตั้งแต่แรกเลย สัปดาห์ที่ สอง ก็คือเราต้องเทรดพอร์ต demo ไปในสัปดาห์นี้ให้ได้ เราต้องพยายามที่จะปั้นพอร์ตให้โตขึ้น แล้วเราจดไว้ด้วยว่าตอนที่เราเทรดเรารู้สึกยังไง ให้คะแนนออเดอร์ให้คะแนนว่าตอนที่เราเทรดไปแล้ว เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกกลัว เรารู้สึกเอ่อไม่โอเค เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ หรือว่าความมั่นใจสูงสุดเลย ให้จดไว้ในออเดอร์นั้นนะครับ แล้วจดบันทึกไว้ทุกวันทุกวันเลยว่าเราเทรดอะไรไปมั่ง เช็คด้วยว่าคุณภาพการเทรดของเราครับ win rate ของเรามันอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เราไม่ได้แบบว่าเทรดแบบอยากเทรดอะไรก็เทรดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามแผนของเรา นี่คือแผนของเราคือเราจะต้องเทรดไปตามแผน ถ้ากรณีมันเข้ากรอบ ถ้ากราฟมันสวยเราค่อยเปิดออเดอร์นั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่ สาม ผมอยากจะให้คุณเปิดพอร์ตจริงทีนี้ถ้า Demo Account ของเราสามารถเติบโตได้แล้ว สามารถทำกำไรได้แล้ว ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ที่ สอง นั้น สัปดาห์ที่ สาม เราเปิดพอร์ตจริง แล้วเติมเงินเข้าไปแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้น เติมเงินไม่เยอะนะครับ อย่าไปเติมเยอะ เติมเงินเท่าที่คุณพร้อมที่จะเสีย เพราะว่าเงิน หนึ่งร้อย เหรียญหรือว่าเงิน สองร้อย เหรียญที่คุณเติมไปครั้งแรกนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะเสียนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกก่อนว่าการเทรด Live Account มันเป็นยังไง เพราะว่า Demo มันจะเป็นอารมณ์หนึ่ง Live Account จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นฝึกใน Live Account ให้เร็วที่สุดตอนที่เราพร้อมแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราต้องเรียนรู้การ risk management ของเรา risk management เรียนรู้คำว่า risk to reward แปลว่าอะไร risk to reward ของนักเทรดมือใหม่ ผมแนะนำหนึ่งต่อสองเท่านั้นนะครับ เราเสี่ยง หนึ่ง แล้วเราพร้อมที่จะได้ สอง เท่า ใครที่ advance ไปแล้วสามารถ risk reward หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า ขึ้นไปได้นะครับ แต่ตอนแรกห้ามเสี่ยงเงินที่คุณไม่พร้อมที่จะเสีย การบริหารความเสี่ยงของเราไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราเปิดหลอตเท่าไหร่นั่นเอง เราต้องเข้าใจความเสี่ยงด้วยทีนี้ ความเสี่ยงก็คือ ในการเทรด forex มันเสี่ยงมาก มันมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะฉะนั้นเราต้องระวังมากๆเลยนะครับ เราจะวาง เราจะเปิดออเดอร์ยังไง เราจะเทรดยังไง เราจะออก lot size ยังไง เราต้องรู้เลยว่าเราทำอะไรอยู่ในช่วงนี้นะครับ การลงทุนแบบนี้มันปกติมากเลยที่เราจะต้องขาดทุน พอเราขาดทุนแล้วเราค่อยจะทำกำไรได้ มันเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นเอง ถ้าเราจะเติบโตเราจะต้องเสี่ยง แล้วความเสี่ยงมีการขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นการขาดทุนหรือว่าการถูก stop loss นี่เป็นอะไรที่ปกติมากเลยในการเทรด เราถูกสอนว่าเราจะต้องทำคะแนนให้สูงสุด เราจะต้องทำผลลัพธ์ให้ดีที่สุด แต่ความคิด mindset แบบเนี้ยในโลกอุตสาหกรรมของเราที่เราเคยถูกสอนมา มันไม่ work ในโลกการเทรด forex การขาดทุนเป็นอะไรที่ปกติมากเลย เพราะฉะนั้น mindset ของเราตั้งไว้เลยว่า เราพร้อมที่จะเสียเท่าไหร่ การสูญเสียหรือการผิดพลาดหรือว่าการเทรดผิดทางอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ปกติ แล้วมันเกิดขึ้นกับทุกคนแล้วเกิดขึ้นทุกวัน พอเราได้ mindset risk management เราได้ความรู้เรื่องการบริหารความเสี่ยงของเราแล้ว สัปดาห์ที่ สี่ จะมาถึงสัปดาห์ที่เราจะต้อง back test ทุกอย่าง ตั้งแต่เราได้เรียนมาตั้งแต่สัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่ สาม นั่นเอง สัปดาห์ที่ สี่ จะเป็นตัดสินเลยว่าระบบที่เราเทรดอยู่มัน work หรือเปล่า ถ้ามันไม่ work เราสามารถกลับไปดูได้ว่าสถิติที่เราทำมา risk reward ที่เราออกไปไม้ที่เราออกไปเราชนะเท่าไหร่ win rate ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วความรู้สึกของเราตอนที่เราเทรดอยู่ครับ ที่เราจดไว้ทุกวันทุกวันน่ะ เราไปดูซิว่าตอนไหนเราได้กำไรแล้วเรารู้สึกยังไง ช่วงไหนที่ตลาดมันทำเงินให้เราได้ที่สุด แล้วตอนไหนที่เรา perform ได้ดีที่สุด นั่นแหละครับคือจุดที่เราเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี แล้วไม้ที่เราเสียนั่นแหละครับคือไม้ที่เราจะเรียนรู้และเติบโตมากที่สุดเลยสัปดาห์ที่ สี่ จะเป็นสัปดาห์ที่เราจะเอาระบบ supply demand เราเราเอาระบบที่เราเรียนมา price action demand supply หรือว่าอาจจะใช้ Fibonacci อาจจะใช้ trend following นะครับ เราจะเอามาใช้ในตอนเทรดข่าวสัปดาห์ที่ สี่ ทีนี้สัปดาห์ที่ สี่ทำไมถึงเป็นสัปดาห์ที่ สี่ ที่เราควรจะเทรดข่าว เพราะว่า สาม สัปดาห์ที่เราเตรียมพร้อมมานะครับ สัปดาห์ที่ สี่ จะเป็นสิ้นเดือนพอดี สิ้นเดือนจะชอบมีข่าวแรงออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเราเตรียมพร้อมสำหรับการไปเทรดเงินจริงในสัปดาห์ในเดือนที่ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้น สี่ สัปดาห์นี้เรารอดแล้วเราทำกำไรได้ดี หรือว่าเราบวกนั่นแหละครับ คือสัญญาณแล้วว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินทางต่อไปเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายนี่การเป็นนักเทรด day trader ครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ สัปดาห์ที่เราจะต้องเตรียมพร้อมที่ต้อง back test ระบบจะต้องฝึกซ้อมนะครับ ใครที่ฝึกซ้อมเยอะๆ คนนั้นแหละครับ จะมีวินัยเกิดขึ้นเนาะอะไรที่เราทำสม่ำเสมอนะครับ skill มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเก่งขึ้นนะครับ แล้วเราจะไม่ได้คิดมาก สิ่งสุดท้ายก่อนที่วิดีโอจะจบนะครับ ผมอยากฝากไว้ด้วยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์ที่ดีจะมาจาก mindset ของนักลงทุนนั่นเองนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือ mindset ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ risk management แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์คือเทคนิคที่ปั้นเงินได้จริง ถ้าใครชอบระบบแบบนี้ว่าตั้งแต่ หนึ่ง สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์ เราไปลองทำดูแล้วมัน work นะครับ ก็เอามารีวิวให้ผมฟังด้วยนะครับ ผมจะดีใจมากเลยนะครับ คุณอยากเป็นนักเทรด คุณจะต้องพัฒนาตัวเองทุกวัน never give up แล้วก็ train ตัวเองจนกว่าเราจะเป็น professional trader ผม trader mait ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ แล้วมาเจอกันใน live session นะครับ สัปดาห์หน้า เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ